เรื่องดีๆวีแชร์กันครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้วัย สิบห้า ปีที่ชลบุรีเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะแต่ไม่มีโอกาสใช้ชีวิตในวัยเด็กและที่สำคัญคุณผู้ชมบางคนยังบอกว่ายังมีอีกเหรอเรื่องแบบนี้ เด็กที่ต้องลาออกจากการเรียนมีฮะน้องคนนี้ต้องลาออกจากการเรียนไปทำงานนะคุณผู้ชมฮะเพื่อหาเลี้ยงแม่กับยายที่ป่วยหนักทั้งคู่ แต่ล่าสุดพระมาโปรดแล้วพระมาโปรดยังไงไปติดตามได้ในช่วงของเรื่องดีๆวีแชร์ครับ
ไม่เป็นไร ไปหาวิธีช่วย เรียนไป นะ เดี๋ยวใกล้จะเปิดเทอมใกล้จะเอาอะไรก็ ไปหาที่วัดเลยกัน นะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มสามไม่ได้นะมสามไม่ทำอะไรกินเอามหกมหกมหก
นี่ฮะ พระอาจารย์บอกว่าเรียนจบแค่มสามเองเหรออย่างน้อยน่าจะมหกนะเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนี่คือเหตุการณ์ที่พระครูป้อมครับหรือว่าพระครูถาวรศรัทธาคุณเจ้าวาดวัดวรพจน์สังฆวาสจังหวัดชลบุรีครับก็ท่านก็รับนะครับในการที่จะดูแลนักเรียนวัยสิบห้าปีแล้วก็ครอบครัวครับหลังจากน้องคนนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าครอบครัวเนี่ยแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลส่วนคุณยายเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งครับแล้วก็อาศัยอยู่บ้านหลังเล็กๆเป็นเพิงอยู่ที่บ่อปลาครับแล้วรายได้เนี่ยมีอยู่ทางเดียวจากคุณตาครับก็เลยทำให้น้องคนนี้ชื่อว่าน้องชนะชัยอายุสิบห้าปีเนี่ยนะครับกำลังเรียนอยู่ชั้นมสามปรากฏว่าตัดสินใจออกจากโรงเรียนครับเพื่อจะช่วยหารายได้อีกแรงหนึ่งเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเบื้องต้นพระครูป้อมก็นำข้าวสารน้ำดื่มแล้วก็ของใช้จำเป็นมามอบให้นะครับส่วนเรื่องเรียนพระครูป้อมก็เลยบอกว่ายังไงไม่อยากให้ทิ้งการเรียนอยากที่จะให้ช่วยนะครับคือเดี๋ยวพระครูเนี่ยพระครูป้อมเนี่ยนะฮะจะส่งให้เรียนจนจบชั้นปหกเลยและที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมฮะหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้วนะครับซึ่งขณะที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูไปตรวจสอบซิว่าเอ๊ะบ้านของน้องชนะชัยเนี่ยเขาลำบากขนาดไหน
ค่ะ
อ่ะนี่ระหว่างรับพวกข้าวสงข้าวสารพวกนะฮะข้าวของต่างๆที่หน่วยงานนำมามอบให้ฮะ
อืม
ปรากฏว่าแล้วก็รวมทั้งนี่คือช่วงที่ไปทำงานรับจ้างฮะเนี่ยฮะรับจ้างเนี่ยฮะกรอกอาหารปลาอาหารสัตว์แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
กรอกใส่ถุงปุ๋ยอ่ะเพื่อที่จะนำไปขายเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะก็คือไปรับจ้างรายวันนั่นแหละปรากฏฮะคุณผู้ชมฮะน้องชนะชัยเนี่ย ทำงานที่บ่อปลาแห่งหนึ่งฮะก็เตรียมนำอาหารเนี่ยไปให้ปลาตามบ่อแลกกับค่าแรงหลังเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดทีมข่าวก็ถามฮะน้องชนะชัยบอกว่าไม่เสียดายเหรอ
อืม
อายุมสามอ่ะน่าจะได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนนะไปแบบสนุกสนานตามภาษาเด็กวัยรุ่น น้องชนะชัยบอกไม่เสียดายเลยที่ต้องเสียเวลาช่วงวัยเด็กแต่ว่าใจหายฮะเพราะว่า คือผมอยากเป็นตำรวจ
ค่ะ
ผมตอนนี้ผมคงต้องออกจากการเรียนเนี่ยนะแต่ว่าก่อนที่พระครูป้อมเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากพระครูป้อมกำชับให้ผมเรียนต่อ ก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งที่จะได้เป็นตำรวจฮะลองไปฟังเสียงของน้องชนะชัยศรีสุขฮะ
เรียนครับ อืม
ความตั้งใจเราอนาคตอยากเป็นอะไรครับ
อนาคตเหรอครับ ก็อยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจเนาะ
ครับ
ความใฝ่ฝัน
ครับ
อืม ตอนนี้ความใฝ่ฝันนี่ยังอยู่ไหม
ยังอยู่อยู่ครับ
อืม
ฟังแล้วอยากให้น้องได้เป็นตำรวจนะฮะทำตามความฝันแล้วก็น้องพูดเลยว่าผมอยากเรียนครับเอาละครับคุณผู้ชมฮะพระครูป้อมก็ยืนยันนะครับจะช่วยเหลือเพื่อให้น้องชนะชัยได้เรียนจบชั้นม หก เป็นอย่างน้อยจะได้มีอนาคตที่ดีมีงานทำที่ดีแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้นะครับอ่ะก็น้องชนะชัยศรีสุขนะฮะเป็นนักเรียนชั้นม สาม ขออนุญาตอ่านชื่อโรงเรียนโรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์นะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะในการที่ดูแลเรื่องของการศึกษาด้วยเหมือนอย่างที่พระครูป้อมท่านจะดูแลให้แล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่มีเรื่องดีๆแบบนี้ส่งมาได้สองช่องทางนะครับ
ค่ะ
Facebook MONONews ครับแล้วก็ ไลน์ Good Morning Thailand แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้แบบนี้เลยนะครับ
ค่ะดี